สวัสดีครับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปนี้ก็ได้ทำภาพรวมของดวงชะตาแต่ละลัคนาราศีในครึ่งปีหลังว่าดาวดวงใดมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของเราในเรื่องใดด้านใดกันบ้าง ท่านที่ได้รับฟังแล้วก็จะได้เตรียมตัวรับได้ล่วงหน้าว่าจะมีเหตุการณ์อะไรอย่างไรช่วงจังหวะใดหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่าน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานของช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวก็ add Line ไอ ดี กันเข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ ราศีมีนนะครับ ในช่วง ครึ่งปีหลัง จะเป็นอย่างไร ดูจากดาวแล้วก็ต้องบอกว่าผมก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมีนเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนของดวงชะตาของราศีมีนเนี่ยคือดาวพระพฤหัส ปัจจุบันโคจรมาเป็นลาภะแต่มาเป็นลาภะคือความสำเร็จความสำเร็จแบบเหนื่อยยากเต็มที่ต้องต่อสู้ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องฝ่าฟันได้กำลังได้ตำแหน่งเป็นนิจด้วยในดวงชะตากรรมเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ดาวเจ้าเรือนถึงแม้จะโคจรมาอยู่ในเรื่องของความสำเร็จแต่เป็นความสำเร็จที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันนี่คือช่วงครึ่งปีแรก พอจังหวะในช่วงครึ่งปีหลังนะครับครึ่งปีหลังนี้ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนตัวเองกลับเข้าไปยืนเป็นตำแหน่งเกษตรบดีมีกำลังที่ดีขึ้นอยู่ในเรื่องของการงานการกระทำ อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำนะครับก็มองว่าเนื้องานต่างๆค่อนข้างที่จะ มีผลบวก ผลงานแล้วกันเช่นเราทำอะไรออกไปก็แล้วแต่จะลำบากจะมีอุปสรรคฝ่าฟันยากเย็นประมาณไหนก็ช่าง แต่สุดท้ายแล้วประสบความสำเร็จได้ความเจริญดีได้ความมั่นคงดีเกิดขึ้นในหน้าที่การงานของดวงชะตาของตัวเรา เสาเองเจ้าเรือนของลาภะด้วย ย้อนหลังกลับมาในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไป สิ่งที่เหนื่อยๆอยู่ณปัจจุบันนี้เดี๋ยวรอหลังสิบสองกรกฎาคม ครั้งที่หนึ่งเสาร์ย้ายพฤหัส ย้ายอีกครั้ง ในวันที่สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวสองดวงดาวใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ย พอย้ายกลับมาในเรื่องของการงาน งานเนี่ยมันมีความมั่นคงมีความเจริญดีจากดาวพระพฤหัส แต่มันได้รับความเหนื่อยยาก จากดาวพระเสาร์แต่เป็นไปไม่ว่าจะเสาร์หรือพฤหัสที่เดินถอยหลังกลับมาในครั้งนี้เนี่ย นำเรื่องดีๆติดไม้ติดมือมาฝากให้กับชาวลัคนาราศีมีนด้วย ถ้าใครชอบบ่นว่าเหนื่อย รับรองได้ว่าได้เหนื่อยสมใจ แต่เหนื่อยในขนาดในระดับนี้แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเหนื่อยแล้วสำเร็จสูง เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานใครที่ อดทนมาตั้งนานเหนื่อยยากมาตั้งนาน สุดท้ายเนี่ยพอครึ่งปีหลังเนี่ย เรียกได้ว่าการงานเริ่มมั่นคงแต่ก็ต้องรักษาศักยภาพของตัวเองให้ดีๆเพราะว่าเดี๋ยวมี เขาเรียกอะไรคู่แข่งเข้ามาเลื่อยแข้งเลื่อยขากันบ้าง นะแต่สุดท้ายแล้วก็ ทำอะไรเราได้ยากในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะว่าการงานดูไปแล้วเนี่ยเป็นไปในทางบวกเลยนะครับในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน อิงเจ้านายหน่อยแล้วกันนะอิงอิงเขาหน่อยว่าเขาต้องการอะไรทำอะไรให้ถูกใจโชว์ผลงานให้เตะตาหน่อย เพราะเพราะพฤหัสเนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่ เสาร์เองเนี่ยก็หมายถึงคนที่มีบารมีเพราะฉะนั้นอิง ตามดาวไปแล้วประสบความสำเร็จได้อย่าเพิ่งท้อนะครับราศีมีนเพราะดูแล้วมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยแน่ๆอยู่แล้วแหละแต่ว่า ก็อย่าเพิ่งท้อไป เรื่องความขัดแย้งในการงานจะมีขึ้นอีกไหมหลายคนบอกฉันโดนมาตลอดเอ่อเรียกว่า ดาวมันกระตุ้นแล้วกันนะทำให้ว่าเดี๋ยวก็ชินนะเรื่องพวกนี้เดี๋ยวก็ชินแต่อย่าลืมนะพระรหัสกลับเข้ามาช่วยแล้ว ตนเองนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนเองนะครับ ก็ถือว่า สู้ต่อไป แล้วสำเร็จอันนี้ไม่ได้ มาบอกว่าเออ มันจะสำเร็จเหมือนมาหลอกนะอันนี้เรื่องจริงนะ แต่ก็ต้องสู้นะไม่ใช่ว่าท้อแท้นะครับเพราะว่าความเหนื่อยมันมาพร้อมความเหนื่อยเลยในช่วงจังหวะนี้ แต่ยังดีนะที่มันมาเหนื่อยแล้วมันดีอ่ะมันไม่ใช่เหนื่อยแล้วไม่ดีนะครับ การเงินกันบ้างเป็นอย่างไร การเงินที่ผ่านมา ในช่วงครึ่งปีแรกนะ ช่วงจังหวะนั้นเนี่ยมองว่าการเงินถ้ามีรายจ่าย ก็มีรายจ่ายจากในเรื่องของการที่ ไปร่วมหุ้นกับคนอื่นไปลงทุนกับคนอื่น เป็นไปในลักษณะแบบนี้เรียกได้ว่ามีปัญหาเยอะมีรายจ่ายเข้ามาจากเรื่องที่ต้องไปร่วมกับคนอื่น ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพอครึ่งปีหลัง สิ่งที่มฤตยู นี่คือมีความหมายไปในทางการเปลี่ยนแปลงการไม่นิ่ง การ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันยังดูมีเป็นไปในเรื่องในแง่ลบอยู่ในดวงชะตา เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้นะในเรื่องของการเงินอาจจะยังมีรายจ่ายติดปลายนวมเข้ามาอยู่ เรียกว่าการเงินเนี่ยอาจจะแหมมันมันเหมือนแบบมีเข้ามาแล้วมันก็หายไป ประมาณนั้น เพราะฉะนั้น แก้โดยอะไรแก้โดยการที่ไปย้อนไปย้อนดูนะครับสิ่งเก่าๆอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถมาเป็นรายได้ที่เราเคยทำแล้วมันสามารถสร้างรายได้เรานำเรื่องเดิมๆแบบนั้นนะครับ มาทำเพิ่ม มาทำเพิ่มกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นรายได้เสริมอีก ตัวหนึ่งเข้าของชะตาชีวิต แล้วรวย นะถ้าใครยังทำแบบเดิมอยู่เขาเรียกว่าทำงานแค่งานประจำอยู่งานที่ทำอยู่ปัจจุบัน อาจจะสะดุดได้ในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นตัวมันมันดาวมาในลักษณะเนี้ยเราต้องไปนำสิ่งเก่าๆนะที่เราเคยทำแล้วและประสบความสำเร็จด้วย นำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าบางคนเคยเริ่มอะไรลงไปแล้วแล้วมันจบลงไปแล้วลองนำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งก็ได้เผื่อจะเป็นช่องทางดีๆนะอันนี้พูดถึงว่าเป็นช่องทางเสริมนะให้กับดวงชะตาชีวิตในเรื่องของการเงินของชาวมีน แล้วเป็นเรื่องที่ทำให้เรานั้นมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาเพราะมองจากเรื่องการเงินอันนี้เป็นห่วงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน พระราหู ตัวแทนของ เจ้าเรือนวินาศนะของดวงชะตา โคจรไปสู่ในเรื่องของพันธุ หลายๆคนบอกว่าฉันตึงมาฉันต้องเอาทรัพย์สินบ้านรถที่ดินอะไรต่างๆแบบนี้ ไปทำธุรกรรมให้มันเกิดรายได้กลับมา ก็มองว่า ครึ่งปีหลังเรื่องเหล่านี้จะ drop ลงเบาลง รอพระราหูย้ายมาในภพศาสตร์ชะของดวงชะตาก่อน เรื่องพวกนี้มันก็จะ เบาลงเพราะอะไรพระราหูเนี่ยเดิมทีที่อยู่ในภพพันธุเจ้าเรือนพันธุของดวงชะตาของชาวมีนได้ตำแหน่งเป็นปกิณกะโชค ตำแหน่งนี้เนี่ยก็หมายถึงว่า บางครั้งก็ได้โชคฟลุกๆนะครับมีเรื่องโชคดีเข้ามาจากบ้านรถที่ดินแต่หลายๆคนก็อาจจะได้รับผลกระทบมีความวุ่นวายเกิดขึ้นกับญาติๆเกี่ยวกับในเรื่องของ ทรัพย์สินของเราด้วยในบางส่วน พอพระราหูย้ายมาในภพสหัชชะได้กำลังเป็นนิดกำลังมันน้อยลง ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาอยู่ เพราะว่าเป็นเรื่องความวุ่นวายแล้วกันนะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ การเงินก็ได้เช่นเดี๋ยวพอวินาศเข้าไปสหัชชะถ้ามีเพื่อนมายืมเงินพี่น้องมาขอร้องช่วยเหลือทางด้านการเงินเพราะมันก็ตึงกันไปหมด ถ้าไปช่วยไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาในระยะยาวได้เพราะฉะนั้นการบริหารการจัดการเรื่องการเงินอันนี้ยังคง มีพระราหูมาเป็นตัวบอกว่า ต้องดูแลดีๆ เอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากนัก เราเอาตัวเองให้ตัวเรารอดก่อนเดี๋ยวพอเรารอดแล้วเรากลับไปช่วยเหลือเขาได้ไม่ต้องกังวลไปในเรื่องนี้ สัญญาทำไปก็ไม่ช่วยนะครับถ้าเราให้ใครยืมตังไปในช่วงจังหวะครึ่งปีหลังนี้อันนี้ก็ต้องเตือนเอาไว้สำหรับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน มาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักนี่ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วกัน จากที่รู้สึกว่ามีปัญหาการเงินขึ้นมา เราเลยทำให้ในเรื่องของความรักรู้สึกไม่สดใสไม่สดชื่น เดี๋ยวพอช่วงครึ่งปีหลังมองว่าเรื่องของความรักเนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นแล้ว บางครั้งเนี่ยเหมือนแบบถูกคนรักแบบพูดไม่หมดอย่างนี้ก็แล้วกัน นะพอช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ครึ่งแรกเลยเนี่ยครึ่งหลังเริ่มพอเริ่มขึ้นมาก็ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวพอไปไปปลายปีอีกนะรอพระราหูย้ายออกไปก็จะดีขึ้นอีกระลอกที่สอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมองเป็นไปในแง่มุมบวกแล้วกันสำหรับเรื่องของความรักใครก็ตามที่ รู้สึก ทะเลาะกันอยู่ ก็เดี๋ยวรอพ้นช่วงไปบางคนไม่อยากเลิกไง ไม่อยากเลิกก็เดี๋ยวพอครึ่งปีหลังก็โอเคแล้วหมดเคราะห์ในเรื่องของความรักที่วุ่นวายอึมครึมอะไรประมาณนั้นคนที่โสดเป็นอย่างไร ก็ มี แนวโน้มมีแนวโน้มที่เรียกว่า ทำงานดีกว่านะทำงานแก้ไขเรื่องการงานไปก่อนดีกว่าจะได้ตั้งหลักตั้งฐานหาเงินไปเดี๋ยวสุดท้ายให้พ้นช่วงปีนี้ไปก่อนเดี๋ยวให้การเงินมันคล่องขึ้นดีขึ้นการงานมันแน่นๆก่อนแล้ว ความรักมันไม่ไปไหนหรอกนะครับเพราะว่าชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ย ก็เป็นคนที่มีความรู้ดีมีปัญญาดีนะครับไอ้เรื่องความรู้มีปัญญาดีอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยเป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างนะครับของดวงชะตาของตัวเรา ก็ขอให้ชาวมีนทุกๆคนโชคดีแล้วกันครับ
ก็ขอบารมีนะครับพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ให้ปกปักรักษาทุกๆลัคนาราศีให้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีการเงินที่มั่นคงมีเงินเข้ามาเรื่อยๆมีโชคดีเข้ามาตลอดนะครับขอบพระคุณมากครับ